لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله.
เรากลับมาคุยกันต่อนะคะกับแขกรับเชิญคุณฮิดายะห์ยอมินนะคะ เอาเป็นกระดาษฟิวเจอร์บอร์ดชุดแรกก่อนนะคะ อันนี้เป็น เอ็ม แอล จี กลุ่มสตรีมุอัลลัฟเพื่อพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ อันนี้เป็นโครงการอะไรคะ
อันนี้เป็นชื่อกลุ่มที่เดียทำขึ้นมา
ค่ะ
เป็นการที่เน้นเรื่องของการพัฒนาบุคลากร
อืม
ในทุกด้าน ด้านการศึกษา
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าทุกๆด้านที่เราจะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ได้ นั่นคือสิ่งที่เราทำขึ้นมา
อืม เน้นกลุ่มมุสลิม
ในมุสลิมอย่างเดียว
อืม แล้วเอ็มแอลเอ็มแอล
พี่น้องมุสลิมค่ะ
จี ย่อมาจากอะไร
M
ก็คือมุอัลลัฟ
Mu'allaf Lady Group
Ladies Group เอ็ม แอลจี
Thailand ค่ะ มันมี
และมีสมาชิกอยู่กี่คน
สมาชิกตอนนี้ที่ที่สมัครมาเนี่ยยังไม่มีได้ไม่ได้เปิดรับเป็นทางการ แต่เป็นการสร้างโครงการให้มันชัดเจน
อ๋อ
แล้วแต่ว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดี
ค่ะ ค่ะ
มีเพื่อนๆพี่ๆคอยเป็นกำลังใจ คอยเป็นคำแนะนำอะไรให้เราสร้าง
อืม
สร้างโครงสร้างให้ละเอียดนิดนึง
ก็คือกลุ่มนี้เนี่ยสรุปก็คือต้องการจะเน้นเรื่องการศึกษา
ค่ะ
ใช่ไหมคะ เอ็ม แอล จี เนี่ยนะสตรีมุอัลลัฟนะ
ค่ะ
เน้นเฉพาะสตรีเหรอ
ค่ะ
บุรุษได้ไหม
ได้ แต่ผู้หญิงเริ่มต้น
<laughs> เพราะเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวจะมีแขกรับเชิญสัปดาห์ต่อไปจะเป็น
ค่ะ
มุสลิมีน เป็นสุภาพบุรุษด้วยนะคะนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าสัดส่วนมุอัลลัฟโดยมากผู้หญิงเยอะ
ค่ะ
นะ ผู้หญิงเยอะกว่านะคะ
ค่ะ
อ่ะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของงานที่ตั้งใจและเนียดมาก็คือเรื่องของอาหารฮาลาล
ค่ะ
โครงการสวนอาหารบ้านสวนมุสลิมจะเป็นโครงการที่เราทำขึ้น แต่ว่ารอในการเรื่องของหุ้นมุดอรบะนะคะ
อืม
เพราะว่าเป็นการระดมหุ้นก่อน อาหารฮาลาลที่ทำได้เนี่ยเพราะว่าหลังจากเข้ารับได้หกเดือน อัลเลาะห์ก็ทรงเมตตาส่งบังมา บังเป็นเชฟ
บางคือสามี
ค่ะ บังสามีเป็นเชฟอินเตอร์
สามีเป็นเชฟ สามีชื่อคุณซอและ
ค่ะบังส
ยอมินอ่า
ค่ะ
นะ สามีเป็นเชฟ
ก็
ทำอาหารอร่อย
ก็ทำดีนะ
อัลฮัมดุลิลละห์
ก็ทำอาหารได้ตาม คือบางเขาก็มีหน้าที่ เพราะเขาเนียดมาเรื่องของอาหารฮาลาล
อืม
ก็เลยพอมาเจอกันคุยกันมันก็ลงตัวว่า ถ้าเกิดว่าเราเนียดมาตรงกันเรื่องอาหารฮาลาล คนหนึ่งอยากทำ คนหนึ่งทำเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็อยาก
คุณก็ดูแลเรื่องการตลาดไป
ค่ะใช่ค่ะ
อ่า ชื่อร้านอะไรนะ
เอ่อสวนอาหารบ้านสวนมุสลิม
บ้าน สวนอาหาร สวนอาหารบ้านสวนมุสลิมทำเลที่ตั้งอยู่ตรงจุดไหน
ค่ะ เอ่อ จะอยู่ใกล้ๆกับมอเตอร์เวย์ค่ะ แล้วก็
มอเตอร์เวย์เส้นไปพัทยา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขา ขาออกใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ใกล้ๆมอเตอร์เวย์ แล้วก็โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ว่าถ้าเราระดมหุ้นก็อยากจะเชิญพี่น้องทุกคนมา มาร่วมหุ้นกัน
ตอนนี้ร้านเปิดหรือยัง
ยังไม่ได้เปิดอยู่ในช่วงค่ะ
อ๋อเป็นแค่โครงการ
ค่ะโครงการแล้วก็
ค่ะ แล้วจะไงจะมีเนื้อที่เท่าไหร่ยังไง
ก็มี มีที่จอดรถสะดวก มี เอ่อ ห้องละหมาดให้
อืม
มีกิจกรรมที่ว่าเกี่ยวเนื่องกับด้านการพัฒนาหรือเผยแพร่เรื่องศาสนา
อืม
เรื่องของข่าวสาร เรื่องของอะไรพวกนี้ด้วย
และเป็นอาหารแบบไหนที่จะขาย
อาหารมี เอ่อ ที่เป็นอาหารเหลาเลยก็มี เช่นหูฉลาม
ก็คืออืมมันเป็นร้านแอร์
หูฉลามแบบนี้ค่ะ
เป็นเป็นร้านแอร์หรือว่ามี open air ด้วย
เป็น Open Open Air เลยค่ะแล้วก็ห้องนึงอาจจะมีห้องประชุมสักห้องหนึ่ง
เป็น open air อืม
นะคะ ห้องประชุมเล็กๆห้องหนึ่งให้สำหรับหมู่คณะ
ต้นต้นต้นทุนที่ตั้งใจเอาไว้ประมาณเท่าไหร่การลงทุน
ใจอยากได้ ห้าร้อย หุ้น
ห้าร้อยหุ้นหุ้นละ
หนึ่งหุ้นก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย
หนึ่งพันหนึ่งร้อยตีซะเงินทุนเท่าไหร่
ค่ะห้าร้อยหุ้น ประมาณ ห้าแสนก่อน
ห้าแสนกว่าพอไหม
ค่ะ ก็ค่อยๆขยับไป
เออ
ทำก่อน เราไม่ได้เอาเงินมาเป็นส่วนตัว เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ธุรกิจที่ว่า
อืม
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราทำธุรกิจมันก็เป็นอะไรที่มันต้องพอกพูนเยอะๆ
อืม
แต่อันนี้เป็นเงินร่วมทุน คือใจเราฮิดายะห์อยากให้พี่น้องมาร่วมใจมากกว่า เพราะว่าตรงนี้มันเป็นอยากเป็นที่ทานข้าว อยากได้ความรู้สึก เพราะต้องบอกว่าเราไม่เคยทานข้าวกับพี่น้องเราที่เป็นมุสลิมดั้งเดิม เพราะฉะนั้นเราก็อยากให้ที่นี่เป็นบ้านที่แบบมาทานข้าวกัน
อยากว่าต้อนรับคนว่าอย่างนั้นเถอะอยากดูแลอยากบริการใช่ไหมคะแล้วตัวคุณทำกับข้าวพอไหวไหม
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้ว ก็รอให้ <laughs> เริ่มฝึกทำเป็นได้
อ๋อมีมีเชฟคอยเป็น
ค่ะสอนให้อยู่
อ่านะคอยเป็นอาจารย์อยู่
ค่ะ ค่ะ
นะคะอินชาอัลลอฮ์อันนี้อันนี้เป็นโครงการที่จะได้เริ่มตอนนี้เปิดรับไอ้นี้ยัง
ก็เริ่มสมัครได้เลยเนี่ยค่ะ
ผู้ร่วมลงทุนบ้างยัง
มีส่วนหนึ่งสมัครเข้ามาแล้ว
เหรอ
ค่ะ แต่ว่าใครถ้าเกิดใครยังสนใจก็
อ่าไหนลองให้อ่าลองให้เบอร์โทรศัพท์
รับเพิ่มเรื่อยๆค่ะ ถ้าใครสนใจที่จะร่วมหุ้นนะคะ ในหุ้นมอดอลาบะ ในเรื่องของสวนอาหารบ้านสวนมุสลิม เพื่อทำอาหารฮาลาลให้กับพี่น้องมุสลิมเราได้ทานเนี่ย
ค่ะ
ก็ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ดแปด
อืม
หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม ห้า
ศูนย์แปดเจ็ด
เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม ห้านะคะ
ศูนย์สามสามห้า
ค่ะ ที่ฮิดายะห์ยอมินนะคะ
หุ้นมอดอรบานี่ลักษณะยังไง
คือเป็นหุ้นที่ระดมทุนกันมาพี่น้องมาด้วยกันทั้งหมด แล้วก็ไม่มีเรื่องของดอกเบี้ย
แล้วการแบ่งปันกำไรแบ่งยังไง
การแบ่งปันกำไรเนี่ยเราวางไว้ที่ ห้า ปี
อืม
หุ้น ห้า ปีนะคะ แล้วก็แบ่งปันผลกำไรคือมีการประชุมกันทุกปี
อืม
แล้วก็ในในเรื่องของโครงการตรงนี้เนี่ยฮิดายะห์ไม่ไม่ได้ทำคนเดียว แต่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดี มีอาจารย์ยงยศเกตเลขาเป็นที่ปรึกษา มีประธานกิติมศักดิ์ที่ปรึกษาก็คืออาจารย์มุตฟาอยู่เป็นสุข อาจารย์ปรีชาศรีสง่า อาจารย์ปัญญาหวังพิทักษ์
อันนี้สามารถเอ่ยนามได้
กับสมาพันธ์สื่อท่านอนุญาตหมดค่ะ
อืม
กับสมาพันธ์สื่อมวลชนไทยมุสลิม ซึ่งเป็นองค์กรผู้นำพี่เลี้ยงซึ่งช่วยสตรีมุอัลลัฟ
อืม อืม
เพราะว่าเราเข้ามาตรงนี้เป็นปีที่สอง แต่ว่าเราตั้งใจที่จะทำให้มันเกิดขึ้น
อืม
แล้วก็เรื่องของคุณภาพอาหารก็ต้องบอกว่าบังก็ได้หน้าที่เรื่องของอาหาร เพราะบังเป็นเชฟอินเตอร์ซึ่งอยู่หลายประเทศ ออสเตรเลียนิวซีแลนด์
อืม นะคะ
แล้วก็สิงคโปร์ ฮ่องกง
อ๋อ
ซึ่งเราก็คิดว่าตรงนี้เราเนียดมาเพื่อให้พี่น้องได้ทานอาหาร เช่นเป็ด เป็ด เป็ดย่างเนี่ยค่ะ
อืม
เราทำในชื่อของเป็ด
เป็ดปักกิ่งสมมติเป็ดปักกิ่งอย่างเงี้ยได้ไหม
แล้ว แต่ละค่ะ แต่เราใช้ชื่อของเราคือเป็ดตาลีบัน
อ๋อเป็ดตาลีบัน
เป็ดตาลีบัน เราก็เริ่มทำแล้วด้วย
อืมที่เขาเป็นเมนูเด็ดเลยเป็ดตาลีบันเนี่ย
มีเป็ดตาลีบัน แล้วก็หูฉลามอะไรพวกนี้ก็มีเพียงแต่ว่า
อ๋อ
เราเขาทำได้หลายอย่าง เพียงแต่ว่าเราจะต้องคละไปว่าไม่ใช่มีแต่ของแพงเพราะว่าคนที่ลงหุ้น
อืม อืม ลูกค้าต้องหลายๆกลุ่มหน่อย
ค่ะ คนที่ลงหุ้นเนี่ย สามารถลง หนึ่งพัน บาทเท่ากับร่วมหุ้นทั้งหมด
เมื่อกี้บอกหนึ่งพันหนึ่งร้อย
หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเป็นค่าลงเอกสาร
อา อ๋อ
แล้วก็ได้กับ สิบ ธุรกิจย่อย
คือ
เพราะใน ใน ใน ในสวน ในสวนอาหารอันนี้จะมีทั้งหมด สิบ ธุรกิจ ก็คือมีเรื่องของ เอ่อ อาหารอุปโภคบริโภคราคาพิเศษ ราคาถูกกว่าตลาด
อืม
เอ่อ เขียงเนื้อเขียงไก่ เราสอนเรื่องของวัฒนธรรมการกินอยู่คือ จริงๆมันคือประเด็นตรงนั้น
อืม
ให้เด็กๆเห็นว่าทำไมเราต้องเลือกซื้อของที่มุสลิมทำ ครัวเบเกอรี่ฮาลาลจากเชฟมุสลิมที่เป็นฮาลาลจริงๆ
อืม
ทำไมเราไม่ใช้เจลาติน ทำไม คือเรารณรงค์ให้ ให้เด็กหรือคนที่เข้ามาเห็น แม้กระทั่งแม่บ้านมุอัลลัฟ หรือคนที่เข้ามารับศาสนาเราเนี่ย เห็นถึงความสำคัญว่า
อันนี้มีมีมีออฟฟิศ
เราอยู่ยังไง
มีที่ตั้งสำนักงานอะไรหรือยังคะ?
ที่ตั้งสำนักงานก็ยังไม่มีค่ะเพียงแต่ว่าเราจะฮิดาใช้ตอนนี้ต้องบอกว่าต้องเรียนผู้ชมนะคะว่า
อะฮะ ค่ะ
เรามีความพร้อมที่จะทำ แต่ว่าการเปิดตัวเรื่องของงานเนี่ย มันก็จะต้องมีขั้นตอนอีกสักนิดนึง
อืม
คือว่าเราไม่มี ต้องบอกว่าเรา เราเป็นโครงการคนมุ่งมั่น ศรัทธาจริงใจ แต่เราไม่ได้มีเงินมาไว้กองเพื่อที่จะเช่าสถานที่อะไรเยอะแต่ก็ทางต้องบอกว่าได้รับความอุปถัมภ์
อืม อืม
คำอุปถัมภ์จากอาจารย์ปัญญาหวังพิทักษ์ สมาพันธ์สื่อ ประธานสมาพันธ์สื่อเนี่ยค่ะ เป็นผู้นำในการทำงาน
แล้วแล้วทำเลที่ว่าจะทำร้านอาหารนี่ได้มีการไปสำรวจ ส ทำเลอะไร
มีค่ะ มีสำรวจแล้วก็คุยกันแล้ว
ชื้อซื้อที่อะไรหรือยัง?
ก็เป็นที่เช่าคุยกันแล้วค่ะคุยกันแล้วว่า
ยัง ต้องเช่าเขาไว้อืม
เพราะว่าที่ตรงนั้นมันใกล้ทั้ง Airport Link ใกล้ทั้งมอเตอร์เวย์
อืม
ซึ่งกลุ่มเป้าหมายที่เราจะเตรียมนอกจากรับพี่น้องมุสลิมในไทยแล้วเนี่ย ก็ยังเตรียมถึงอาเซียน เพราะว่าภาษาอังกฤษที่เนี่ยได้มาเนี่ย กับประสบการณ์ทางด้านการตลาดที่ ที่อัลเลาะห์ให้มาเนี่ย เราคิดว่าเราทำเต็มที่ เราสามารถจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่ต้อนรับอาเซียนด้วยก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกัน
อืม อืม ก็คือพยายามจะใช้ความถนัดที่มี ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรื่องอาหารที่ว่าเนี่ย เรื่องฮาลาลก็เพราะว่าสามีเนี่ยเป็นเชฟ ใช่ไหม เห็นบอกว่าอินเตอร์ด้วยนะคะส่วนตัวเองเนี่ยมีความถนัดเรื่องของภาษา
ค่ะ ค่ะ
นะ อะ ทีนี้มาดูพรอเจกต์ต่อมา พรอเจกต์ต่อมานี่ก็จะเป็นเรื่องของภาษาหรือยัง
อันนี้เรื่องของ
เอาอันนี้ อะฮาลาล อะ ฮาลาล อะ
ก็
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทต่อหุ้น
ฝากไว้
อะ
ค่ะ
นะ ค่ะ
ก็รับทีมงานด้วยค่ะ
ถ้าคนสนใจนะคะ ทั้งทีมงานที่จะทำร้านอาหารทั้งคนที่จะเป็นผู้ประ
ค่ะ ค่ะ
อ่า ผู้ประกอบการสนใจร่วมหุ้นด้วยกัน
ค่ะ อันนี้ก็เรื่อง
นะคะ แหม นี่ทำงานมาติดฟิวเจอร์บอร์ดมาเรียบร้อยนะคะ
<laughs> ค่ะ
สวยงาม อ่ะ ทีนี้มาดูเรื่องของภาษาบ้าง เมื่อกี้เอ่ยนามของท่านอาจารย์มุสตาฟาอยู่เป็นสุข
ค่ะ
ค่ะ ยังไงคะ
ก็อีเดียก็ได้หน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งก็คือเป็นอาจารย์พิเศษ
ค่ะ
สอนภาษาอังกฤษ
อืม
ให้กับศาสนุปถัมภ์โรงเรียนสอนศาสนาศาสนุปถัมภ์
ทุกวันนี้สอนอยู่ไหม
สอนค่ะ
เป็นภาษาอังกฤษ
เป็นภาษาอังกฤษวิแต่ว่าวิชาที่สอนก็เป็นภาษาอังกฤษวิถีอิสลาม
อืม ยังไงเช่น
ก็คือ เอ่อเราสอนคืออีเดียเรียนมาทางเรียนกับพวกอเมริกันเยอะ แต่เมื่อเราเป็นมุสลิมเราคิดว่าสิ่งที่
ค่ะ
เด็กและเยาวชนมุสลิมควรจะได้ก็คือวิถีอิสลามในด้านของภาษาอังกฤษด้วย ก็สอดแทรกเรื่องของชีวิตประจำวันเรื่องของการใช้ชีวิตจะต้องอยู่ยังไง
อืม อืม
การไปละหมาด การทำกิจวัตรประจำวันต้องทำยังไง ต้องพูดยังไงด้วยค่ะ
อืมก็คือเหมือนกับว่าสมมุติคำคำหนึ่งเด็กจะอาจจะที่ผ่านมาเรียนรู้เฉพาะภาษาอังกฤษแปลไทยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เราก็มีทั้งไทยมีทั้งอาหรับ
ค่ะ
แล้วก็มีทั้งอังกฤษ
ค่ะ
สาม สาม สามภาษาในคำคำเดียวไปเลย
ใช่
แล้วก็สอดแทรกยกตัวอย่างคำศัพท์ที่มันจะต้องใช้ในชีวิต
ค่ะ
เช่นการละหมาดใช่ไหม
ใช่
อ่า การอะไรดีอะ การถือศีลอดใช่ไหม fasting ของภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ก็สอดแทรกกันไป
ค่ะ
เป็นอาจารย์พิเศษสอนชั้นไหนบ้างคะ
สอนมสี่มห้ามหก แล้วก็สอนสนวีปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ ชอบไหม
ชอบ
อืม
ก็สนุก
ได้นำความรู้ไปใช้ที่ผ่านมาภาษาอังกฤษใช้อะไรบ้างเป็นล่าม
ค่ะ ภาษาอังกฤษเป็นล่ามแปลภาษา
ค่ะ
แปลข่าวที่สำนักข่าวที่อยู่ที่พัทยาก็มีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นล่ามแปลธุรกิจ
อืม
ประสานงานธุรกิจให้กับนักธุรกิจ
อืม
หลาย ๆ ประเทศที่เวลาเขามาแล้วเราก็ไปไปทำธุระกับเขาไปแปลให้เรื่องเรื่องนั้น
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องของตำรวจอาสานานาชาติ
อืม
ให้กับเอ่อสถานีตำรวจพัทยา
เนอะอืม
ค่ะ
งานหลากหลายมากนะ
นั่นคืออะไร
งานน่าสนใจหลากหลายมาก
<laughs> ค่ะ
อันนี้ก็เป็นโครงการเขาเรียกว่าอะไรห้องสมุดสี่ภาษานานาชาติ
ค่ะ
นะคะ จากอาหรับสู่อาเซียนนะคะ
ค่ะ
ไหนอธิบายให้ฟังนิดนึง สี่ภาษานี่อะไรบ้างนะ
ห้องสม
ไทย
ค่ะ
อังกฤษ อาหรับ
มาลายู
มาลายู
ค่ะ
อืม ยังไงคะ เป็นห้องสมุด
ห้องสมุดสี่ภาษานานาชาติเนี่ยค่ะ เป็นห้องสมุดซึ่งจะจัดที่โรงเรียนสอนศาสนาศาสนูปถัมภ์
ค่ะ
ในการที่จะเราเตรียมต้อนรับอาเซียนด้วย แล้วก็เตรียมต้อนรับปีปีหน้าซึ่งเป็นปีกรุงเทพเมืองหนังสือโลกด้วยนะคะ โดยความร่วมมือของสสมาพันธ์สื่อแล้วก็ทางทีมงานของครู แล้วก็ที่โรงเรียนศาสนูปถัมภ์ด้วย
อืม
รวมถึงทางทีมบรรณารักษ์คือเราจัดเซตทีมขึ้นมา เพื่อที่ว่าเอ่อฮิดายะห์ได้หนังสือฟรีมาจากอเมริกาส่วนหนึ่ง ซึ่งไปคุยกันไว้กับผู้ใหญ่ เขาก็ให้
หนังสืออะไรคะ
แล้วก็ หนังสือเป็นวิทยาการทั่วไป
ค่ะ
คือให้ฟรีเลย องค์กรหนึ่งเขาให้ไว้
เป็นหนังสือเหมือนกับตำราเรียนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ เป็นหนังสือ reference นะคะหนังสือแพงๆที่มันแบบเรารักหนังสือก็
อ๋อ อืม
ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งที่ตั้งใจทำห้องสมุด เพราะว่าเราโตมากับหนังสือ เราโตมากับหนังสือเราได้ดีวันนี้มาก็เรื่อยหนังสือ เราไม่ได้คนเรียนหนังสือเก่ง แต่ว่าสิ่งที่ขาด
ขวนขวาย ใช่ไหม
สิ่งที่ขาดกับเด็กเยาวชนตอนนี้คือเรื่องยาเสพติด
อืม
แล้วก็อยากให้แบบมีมีเหมือนที่เรามีมีเกมมีอะไรพวกนี้เล่น
อืม
แล้วก็ทำในสิ่งตรงนี้
ห้องสมุดที่ว่านี้นี่คืออยู่ในโรงเรียนศาสนูปถัมภ์ใช่ไหม
ค่ะ ทำในห้องสมุดของศาสนูปถัมภ์
อ๋อเขามีห้องสมุดอยู่แล้ว
มีแล้วค่ะ
เราก็เอาโครงการที่เป็นเหมือนกับเอาซอฟต์แวร์เนี่ย
ค่ะ
เอาไปใส่
ใส่ข้อมูลเพิ่มเข้าไปแล้วก็หนังสือต้องมา
เท่านั้นเองอ่าใส่ข้อมูลเพิ่มเข้าไปใช่ไหมอืม
ค่ะ แต่หนังสือที่ว่าจากประเทศอาหรับเนี่ยก็ติดติดต่อกับ
ค่ะ
กำลังติดต่อกับทางสถานทูต
ค่ะ
อาหรับแต่ละประเทศทุกประเทศ
ค่ะ ค่ะ
จากอาหรับสู่อาเซียน
อืม
เพราะว่าที่ที่เลือกว่าเป็นอาหรับ เพราะว่าเราเป็นมุสลิม
อืม
ดั้งเดิมของเราก็มาจากอาหรับ
อืม
ก็ให้เหมือนกับว่าประชาสัมพันธ์ด้วยในส่วนของประเทศนั้นๆ แล้วก็มีมุมที่เป็นอาเซียน เป็นมุมอาเซียนศึกษาด้วย
อืม
คือให้เด็กเห็นในสิ่งที่ว่าเราภาคภูมิใจในรากเหง้าของตัวเองไหม
อืม
นั่นแหละค่ะ
ไหน ๆ ก็คุยเรื่องภาษาอังกฤษมาแล้ว
ค่ะ
ดิฉันเองในฐานะที่ก็เป็นครูอยู่เหมือนกัน แต่ว่าสอนสังคมนะ
ค่ะจะ
ไม่ได้สอนอังกฤษอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องถามคุณครูอย่างนี้ว่า ทำไมเด็กไทยเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการเรียนภาษาอังกฤษ การใช้ภาษาอังกฤษ เรียนกันเยอะแยะ แต่ถึงเวลาเจอฝรั่งแล้วก็กลัววิ่งหนีจู๊ด เป็นเพราะอะไร แล้วทำยังไงถึงจะทำให้เด็กรักในภาษาอังกฤษ
ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นก็คือขาดความมั่นใจในการออกเสียง
อืม
แล้วก็ขาดคำศัพท์ที่ไม่มากพอ
อืม ต้องไม่มีคลัง ไม่มีคลังความรู้เรื่องของคำศัพท์
พูดไม่ออก ค่ะ ด้วยส่วนหนึ่งค่ะแต่สำคัญเลยที่ฮิดายะห์มองและดูจากตัวเองก็คือว่าถ้าเรียนพวกหลักการเยอะๆ
ใช่ไหมส่วนหนึ่ง
พวก grammar เยอะๆเราไม่ได้
อืม
เราล็อก
เออ ใช่ไหม
ล็อกตัวเอง เพราะว่ามันกังวล
คือ คือบางทีฝรั่งเนี่ยเขายังไม่ได้พูดเรียงตามไวยากรณ์เป๊ะ
ค่ะใช่
ๆ อย่างอย่างคนไทยเราเรียนภาษาอังกฤษเลยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม ฝรั่งเขาก็สามารถพูดอะไรที่มันเรียงสลับ ไม่ได้เรียงตามอะ สลับไวยากรณ์ได้ Grammar อะไรอย่างเงี้ย แต่ความที่เรามานั่งนึกว่า เอ๊ะ ตกลง Past tense ยังไง
ใช่ ใช่
ปัจจุบันยังไง ใช่ไหมก็เลยทำให้เราไม่ไม่มั่นใจ
ค่ะ ค่ะ ก็ต้อง ต้องบอกว่าต้องเรียนอาจารย์ภาษาอังกฤษท่านอื่นๆที่ฟังอยู่ด้วยนะคะว่าฮิดายะห์ได้มาตรงนี้คือไม่ใช่ว่าหนูเก่ง
ค่ะ อืม
แต่ว่าความถนัดแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกัน แล้วก็เราชินกับการใช้ประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตที่มันใช้มาตั้งแต่เด็ก เพราะว่าคุณแม่เป็นพยาบาลของสถานทูตเนี่ย
ค่ะ
ในส่วนหน่วยงานของสถานทูต
อืม
เพราะฉะนั้น แปดขวบเราเริ่มพูดภาษาอังกฤษแล้ว
อืม
พูดมากพูดน้อยก็พูดแล้วเรา
ผิดถูกก็ว่ากันไป
ทุก ค่ะแต่
ค่อย ๆเรียนรู้เอา
ค่ะ แต่หมายถึงว่าฝึกเรื่องของความมั่นใจ การโยงระบบความคิดตรงนี้คือสิ่งที่ทำไม
อืม อืม
มันถึงยากสำหรับตัวเอง
อืม
ที่ว่าตอนเด็กๆไม่เข้าใจพูดประโยคไม่ได้เหมือนกัน จะให้มานั่งว่าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้
อืม อืม
แล้วก็การใช้อย่างเด็กมุสลิมที่เดี๋ยวเคยเปิดคอร์สสอนโครงการ Care and Share เนี่ยก็คือว่าให้ให้สอนคือเด็กต้องพูดได้ในเรื่องของทั่วไปก่อน
อืม
คือเขาต้องกล้าพูด แต่ว่ากล้าพูดในกรอบของความเป็นวิถีอิสลาม ความภาคภูมิใจในตัวเอง
ยังไงเหรอคะ?
เช่นจัดคอร์สขึ้นมาก็ให้นักเรียนได้อาบน้ำละหมาดก่อน อันนี้ท่านอาจารย์มุตตะฟาเคยอบรมฮิดายะห์สอนว่าวิธีนี้นะ
อืม อืม
มุสลิมแบบนี้คือถามคำแนะนำท่านก็สอนว่าต้องแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
อาบน้ำละหมาด ดูอาขอก่อนเริ่มเรียนแล้วก็บิสมิลลาห์
อืม
เชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์ให้ความสำเร็จ เชื่อมั่นว่าความรู้นี้มาจากอัลลอฮ์และให้เด็กมีความตั้งใจมุ่งมั่นไปที่ส่วนเดียวกัน นั่นคือสิ่งหนึ่ง
เวลาเราสอนภาษาอังกฤษเนี่ย เราใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารกับเด็กเลยไหมคะ หรือว่าเรายังใช้ภาษาไทยปนอยู่ด้วยบ้าง
ภาษาไทยปนบ้างในบางส่วน
อืม
แต่ว่าจะให้ประโยคซึ่งเป็นระบบความคิดเรื่องของ keyword
อืม
คือถ้าเรารู้ประโยค keyword ว่าจะพูดอะไรมันก็ไปได้
อืม
มันจริงๆภาษาอังกฤษเรียนไม่ได้ยาก มันเป็น pattern ในการสื่อสาร
อืม
แล้วคนที่เอารูปแบบการสื่อสารตรงนั้นมาใช้เนี่ยมันจะเป็นอัตโนมัติได้ง่าย แล้วเราก็เปลี่ยนคำศัพท์ไปเหมือนกับการทำระบบ mind mapping
อืม
หรือแผนผังระบบความคิดนะคะอาจารย์
อืมค่ะ
แต่ว่าเด็กส่วนใหญ่จะจะมีติดล็อกตัวเองคือพอยากหน่อยขี้เกียจ
อืม
แล้วก็ไม่ทำนิดนึง
แล้วก็อย่างที่คุณบอกก็คือรู้ศัพท์ไม่เยอะ
ค่ะ
ใช่ไหม
มันไม่พอมันพลิกไม่ได้
พอพอมันความคิดมันตันปั๊บเนี่ย มันนึกคำไม่ออก
ค่ะ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคนที่พูดภาษาอังกฤษได้เก่งเนี่ย
ค่ะ
ได้เก่งเนี่ย ก็คือต้องนึกคำ มีคำเยอะ แล้วก็สามารถคิดประโยคเป็นภาษาอังกฤษได้เลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หมุนเวียนเอา
ค่ะ
อะไรเอา เนาะ
ค่ะ
อืม น่าสนใจนะคะน่าสนใจ
<chuckles> ค่ะ
และยิ่งมีใจรักด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถทำให้งานลื่นไหลไปได้ด้วยดี อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจตรงที่ว่า เอ่อ นอกจากจะมีความสนใจเรื่องของภาษาแล้ว มีอาชีพมาหลายอย่าง เป็น Freelance ก็เป็น ใช่ไหมคะ นะ ทำธุรกิจก็ทำ ได้สัมผัสกับเมื่อกี้บอกว่าเคยทำธุรกิจในระบบอเมริกัน ใช่ไหมคะ โดนโกงก็โดน สิบ ล้าน คนที่โกงนี่คนไทยเปล่า?
คนไทย
คนไทย แต่ไม่ใช่มุสลิมนะเป็นเพื่อน
ไม่ใช่ ไม่เป็นค่ะ
นะ แต่ทำธุรกิจด้วยกันสมัยนู้นน่ะนะคะ สัมผัสมาแล้วจนกระทั่งมาเจอกับ อ่า ระบบธุรกิจแบบอิสลาม ปลอดดอกเบี้ย เจอระบบซะกาตเข้าไป ใช่ไหม
<chuckles>
เออ มีซะกาตด้วยอะไรด้วย หัวใจสำคัญ หัวใจสำคัญของความแตกต่างในการดำเนินธุรกิจของระบอบอิสลามกับตะวันตก ต่างกันตรงไหนบ้าง?
มันอยู่ที่เรื่องของระบบดอกเบี้ย
อืม
คือมันไม่ เขาเรียกว่า มันเป็นความชัดเจนอะที่ว่าไม่ ไม่เอาเปรียบคนทั่วไป คือถ้าเราทำมากเรามีเงินมากกว่า เราก็แบ่งปันให้คนจนกว่า คนที่เขาต้องการใช้จริงๆ นั่นคือระบบซะกาต
อืม
มันดีกว่าก็คือว่า แล้วอย่างหนึ่งคือว่าเมื่อ เมื่อเราทำในระบบเนี้ย เราทำแล้วเรามีความเชื่อมั่นศรัทธาในอัลเลาะห์เนี่ย ความสำเร็จมันไป step by step เป็นขั้นตอน แต่ถ้าเราทำธุรกิจ pure ๆ เหมือน เหมือนเมื่อก่อนที่เราทำล้วนๆเลยกับองค์กรข้างนอก จะเป็นของจีนก็ดีของอะไรก็ดีเนี่ย คือเขามุ่งมั่นไปเรื่องของตัวเงินเป็นตัวตั้ง แต่ว่ามัน
คือเห็นคิดแต่กำไร
ใช่
คิดแต่เม็ดเงิน
มันกลายเป็นการเอาเปรียบคนอื่น
อืม
ซึ่งจะทำไงก็ได้ให้ยอดมันขึ้น
อืม
ยอดขายมันขึ้น จะทำยังไงก็ได้ให้ คือมันก็ไม่สะอาดนะ <chuckles> แล้วมันก็คือมันเกิดการใช้เล่ห์เหลี่ยม ในการสื่อสารในการทำอย่างไรก็ได้ ให้มันได้เงินกลับมา
อย่างเนี้ย อย่างคุณจะทำธุรกิจที่คุณทำกำลังจะเปิดร้านอาหารบ้านสวนมุสลิมเนี่ยใช่ไหมคะ
เนี่ย ค่ะ
คุณใช้วิธีระดมทุนมุดอเราะบะห์
ค่ะ
ยากไหม เหนื่อยไหม การที่ต้องไปเที่ยวพูดโปรเจกต์ในฝันของคุณให้ใครต่อใครฟัง สมมุติเป็นคน เป็นคนพุทธเนี่ยนะ เอ่อ หรือเป็นคนนับถือศาสนิกอื่นที่เขาไม่ได้มีเรื่องของระบบดอกเบี้ยฮาละ ฮารามอย่างเราเนี่ยนะ
ค่ะ
เดินไปหาแบงก์อะ เอาโปรเจกต์เนี่ยทำสวยๆหน่อยไปขอกู้
อืม
ใช่ป่ะสถาบันการเงิน
ค่ะ ใช่ๆ
ไม่ ไม่ยากหรอก
ค่ะอาจารย์
นะ จะได้มากน้อยแล้วแต่
ค่ะ
อย่างนี้ยากไหม ต้องมาระดมทุนต้องมาอะไรเนี่ย แล้วเรายังอาจจะโดยส่วนตัวเครดิต
อืม
ความน่าเชื่อถืออาจจะยังไม่ได้มีมากพอ ถูกไหม เราต้องมาอาศัยกับบรรดาผู้รู้
อืม
มีผู้ใหญ่ใจดีนู่นนี่ เหนื่อยไหม มีท้อไหม
ไม่ท้อ
อืม
คือตั้งใจก่อน
ถามว่ายากไหม
ยาก มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่ที่ถามบอกว่าใหญ่ในที่นี้มันไม่ได้ใหญ่ในความรู้สึกของตัวเราเนาะแต่มันเป็นความรู้สึกที่ว่ามันเป็นหน้าที่ที่มอบหมายในเมื่อ
ยาก อืม อืม
ในเมื่อเราขอแล้วอัลเลาะห์ให้แล้ว ให้โอกาสเราแล้ว จะทำได้มากได้น้อย โครงการบ้านสวนมุสลิมมันคือโครงการที่เราร่วมมือร่วมใจกัน เพราะว่าอยากให้เป็นบ้านหลังแรกของฮิดายะห์นะ ในความรู้สึกคืออยากให้เป็นบ้านหลังแรกที่มีพี่น้องมุสลิมมาทานข้าวด้วยกัน แล้วก็มาทำงานด้วยกัน มาเป็นทีมงาน มาเป็น มันเป็นรู้สึกพี่น้องอะ เพราะว่าวันที่เราได้รับคำตอบว่าเราเป็นลูกของมุสลิมที่แม่บอกเนี่ย มีเสียงหนึ่งมาบอกแล้วว่าไม่ต้องเสียใจในสิ่งที่รับรู้ เราจะส่งเจ้ากลับมายังพี่น้องมุสลิม พี่น้องของเจ้ารออยู่ เราก็รอ เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้อาจจะเป็นบ้านในความฝันของตัวเองที่ว่าเรารอเขากลับมา แต่เราทำจริงนะ
ที่ผ่านมาอุปสรรคปัญหาเวลาทำงานคืออะไรคะ
ค่ะ
หลังจากที่เป็นมุสลิมมาได้สักประมาณสองปีแล้วเนาะ
ค่ะ
อุปสรรคปัญหาคืออะไร
ในด้านไหนคะอาจารย์
ในด้านการทำงานเนี่ย หลายๆโปรเจกต์ที่ผ่านมาเนี่ย
มัน มัน
มีไหม
มันไม่ใช่
ความที่เราเป็นมุอัลลัฟทำให้ ทำให้น่าเชื่อถือขึ้น หรือทำให้ไม่น่าเชื่อถือ หรือยังไงเกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
แต่มันเกี่ยวที่ว่าการวางบทบาท
อืม
แต่ถามว่าดีขึ้นไหม ดีขึ้น
ดีขึ้นยังไง
เพราะว่าเมื่อก่อน ฮิดายะห์ เขาเรียกว่ามั่นใจสูง
อืม
ไฮเปอร์
ไฮเปอร์เออ
เออ แบบว่า
ทำนู่นทำนี่ทำนั่นโปรเจกต์เยอะ
มันติดอีโก้ ก็ต้องใช้คำว่าอีโก้ อาจารย์มันไม่ได้
อีโก้ด้วย เชื่อมั่น
ไม่ใช่อย่างวันนี้
อืม
ต้องบอกว่าฮิญาบที่คุมเนี่ยมันคุมใจเราไปด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าพอเรามั่นใจเรา
อืม
เราบอกว่าเราทำได้ I can do it everything I can do it by myself คือเราคิดว่าตัวเราอะเป็นคนที่ทำได้จริงๆ
อืม อืม ฉันเก่งอ่ะ
ใช่ว่าอีโก้
อ่า ฉันเก่งอ่ะ
แล้วมันแบบพอมาถึงวันนี้ มันทิศทางความคิดมันเปลี่ยน
ในชีวิตเคยจับเงินเยอะสุดเท่าไหร่ ที่ทำธุรกิจมา
หลายล้านอาจารย์
อืม
แต่ว่ามันก็ต้องเป็นเงินทั้งปันไปหาคนอื่นมันเป็นเงินผ่านมือ
อืมก็เงินหมุน
ใช่
เงินหมุนไปแต่ก็ถือว่าเป็นเงินผ่านมือ
ๆแต่ว่า ก็ต้อง ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นคนทำธุรกิจคนหนึ่งอะว่าง่ายๆถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
วันนี้แม่พลิกแบบ สามร้อยหกสิบองศาเลยนะ นะมาอยู่ในขั้วที่ตรงข้ามกันเลยนะ
ค่ะ
ยอมรับเองว่าเมื่อก่อนนี่เซลล์มาก
มาก
ใช่ปะ
ที่สุด
อีโก้
ค่ะ ที่สุด
อืม
แต่ว่าวันนี้ก็ต้องบอกว่า มีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ ที่เรา ถ้าเราหักดิบ
อืม
ก็อยากจะบอกพี่น้องทุกคนว่า ถ้าเราเชื่อมั่นว่าเราคนหนึ่งเป็นคนที่มีหน้าที่ที่พระองค์ทรงเลือก
อืม
ให้ก้าวเดินไปอย่างเชื่อมั่น
อืม
ใต้ร่มเงา ใต้ร่มเงาอิสลามไม่เคยทำให้เราผิดหวัง อัลเลาะห์ไม่เคยให้เราผิดหวัง เพียงแต่เราอย่าสิ้นหวังกับสิ่งที่เราจะทำเพื่อพระองค์ แล้วมันก็เบาใจอะ เมื่อก่อนโดนโกงมันก็เครียดอาจารย์ ตังค์มันไปไหนหมด มันคิดน่ะ
อืม
คือมันคิด แต่วันนี้แบบ
คิดแล้วก็วนเวียนแค้นมั่งอะไรมั่งมันทำทำไมมันทำอย่างนี้กับเราทำไมต้องเป็นเราใช่ไหมมันจะมีแต่
ใช่มันจะ มันมันจะ มันเป็น เครียด มันไม่จบ
why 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 not
ค่ะใช่ๆค่ะ
ใช่ไหมจะมีคำถามแบบนี้ตลอดแต่พอเรา รู้จัก พระผู้สร้างแล้ว
ค่ะ
รู้จักพระเจ้าแล้ว เราจะรู้ว่าเรามอบหมายได้
ค่ะ
เราตะวักกันได้ใช่ปะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเรานั่งนิ่งขอดุอาอย่างเดียว
ค่ะ เราต้องทำ
เราต้องลงมือทำ
เราต้องทำ เราต้องเชื่อมั่น
ขวนขวาย
แล้วก็พยายามทำหน้าที่ใน ในกรอบที่เราควรจะทำได้
อืม
อีกหลายงานที่เราพยายามทำ แล้วทุกอย่างอยู่ที่การรอ
อืม
ถ้าเราทำธุรกิจจริงๆ เราจะวิ่งนำเวลา
อืม
ถ้าเราทำกับ ซี พี เนี่ย เราวิ่งนำเวลา
อืม
เพราะเรามันแข่ง
อืม
แข่งกับเวลา แข่งกับความสำเร็จอะไรก็ตาม แต่เมื่อ เมื่อเราเป็นมุสลิมเนี่ย
อืม
เราต้องคอยให้เป็น อดทนให้เป็น
อืม
แล้วเชื่อมั่นให้แน่วแน่แล้วก็ต้องทำให้จริง
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตที่แล้ว บางครั้งมันเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อ อย่างกับ โครงการที่ไปสอนหนังสือในทัณฑสถานที่เพิ่งไปสอนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
อืมสอนให้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ต้อง ทั้งผู้หญิงผู้ชายค่ะ
อืมสอนอะไรคะสอนภาษาอังกฤษ
ต้องบอก เอ่อ ไปเยี่ยมก่อนไปกับทางโครงการพัฒนาการศึกษาผู้ต้องขังนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ของอาจารย์ปัญญา หงพิทักษ์เนี่ย
ค่ะ
คอยมาแปดเดือน ถึงเวลาก็ทำ present สวยๆเนี่ยเข้าไป คือเราก็บอกว่าเราไม่ ไม่มีอะไรเยอะ แต่ว่ามีความตั้งใจจะให้ ก็ไปให้กำลังใจกันถามบอกว่าสิ่งที่เป็นเขาในปัจจุบันของแต่ละคนที่เป็นผู้ต้องขังกับเราเข้าไปเห็น มันเติมเต็ม ว่าถ้าอยู่ข้างนอกมีอิสระแล้วทำไมไม่สู้
อืม
เรียนรู้จากพวกพี่ๆน้องๆพวกนี้เหมือนกัน
อืม ไม่ใช่มุสลิมใช่ไหม
มุสลิมค่ะมุสลิมล้วน
มุสลิมอย่างเดียวเลยเหรอทัณฑสถานเนี่ยนะโดยมากข้อหาอะไร
ค่ะ
ยาเสพติด
ก็ ยอดฮิต
ยอดฮิตเนาะ
คดียอดฮิตค่ะ
อืมเวลาเห็นพวกนี้แล้วเนี่ย สะท้อนใจอะไรบ้าง
คือ
ได้ข้อคิดอะไรบ้างมีเวลาสองนาที
ได้ให้กำลังใจซึ่งกันและกันมากกว่า
อืม
คือเราคงไม่มีสิทธิ์จะไปอะไร แต่ว่าการให้โอกาส การให้อภัย
สำคัญนะ
แล้วการกอดกัน ถ้าเป็นมุสลิมม้าเดี๋ยวกอดกัน
อืมอืม
ขอป้าคนหนึ่งก็บอกว่าครูป้าต้องตายที่นี่นะ ยังไงครูไม่ว่างมาเยี่ยม บอกป้าไม่ต้องห่วงหรอก ป้าอยู่รีสอร์ทเดี๋ยวหนูมาเยี่ยม
อืม อืม
ซึ่งมันก็จะมีโครงการต่อๆไป ซึ่งให้ได้งานก็คืออาจจะสอนภาษาอังกฤษข้างใน นั่นคือตรงนั้นค่ะอาจารย์
ขอเราทรงโปรดประทานพลัง
ค่ะ
นะต้องมีพลัง พลังกายยังไม่สำคัญเท่าพลังใจ
ค่ะ
ต่อให้คุณระดมทุนคนได้เยอะแยะ เกินเป้าหมาย ห้าแสนที่ตั้งไว้อีก แต่คุณขาดพลังใจ
ค่ะ
คุณก็ทำมันไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
และพลังใจเนี่ย ขอจากอัลลอฮ์นะ
ค่ะ
พลังใจจะต้องมาควบคู่กับพลังศรัทธา
ใช่ค่ะ
เดินเป็นเส้นเดียวกัน
ค่ะ
นะคะ ขออัลลอฮ์ทรงโปรดตอบแทนนะ อย่างน้อยๆวันนี้เราได้มาคุยกัน ดิฉันก็เชื่อว่าคุณฮิดายะห์จะต้องเอ่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอีกหลายๆคน ทั้งเรื่องของครอบครัวนะคะ เรื่องของสิ่งต่างๆนานาประสบการณ์ที่คุณเจอมา ใครเป็นคนตั้งชื่อให้
ชื่อเป็นอาจารย์อุสมานบินดี
อืม
ให้เลือกสองชื่อ
ระหว่าง
ไอชากับฮิดายะ
อืมเลือกชื่อนี้เพราะ
ฮิดายะก็เลือก เลือกฮิดายะเพราะว่าชีวิตเราเดินเองไม่ได้
อืม ต้องอาศัยทางนำจากพระองค์
ทางนำจากพระองค์ใช่ค่ะ
นะคะ เป็นคำตอบที่จบเลย สวยงามนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
<laughs> ค่ะ
กับคุณฮิดายะห์ยอมินนะคะ ที่กรุณาสละเวลามาร่วมสนทนาในรายการของเรา ถ้ามีโอกาสคราวหน้าอินชาอัลลอฮ์นะคะ
ค่ะ
จะมาติดตามความคืบหน้าของโครงการหลายๆโครงการด้วยกันอินชาอัลลอฮ์นะคะ
ค่ะ
เราสองคนนะคะ ดิฉันบัดริยะค่ะ และคุณฮิดายะห์นะคะ ต้องถือโอกาสนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่กับรายการเส้นทางสายใหม่ในครั้งต่อไป วัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله.